ฟ้าใสจะไปบิ๊กซีไหม
ไป
ไปตอนนี้เลย บอก
ใช่
ไปกับปู่นะ ไปซื้ออะไร
ไปซื้อของเล่น
ซื้อของเล่นเว้ยเล่น ไม่ อย่าปู่
มีแมวเฉาด้วย
ไดโนเสาร์เหรอ เดี๋ยวปู่จะพาไปนะ โอเคไหม
มีไดโนเสาร์ใหญ่ๆมันเริ่มลิ้น
โอ้ย กลัว
เฮีย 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 เฮีย
กลับไปฟ้าใสต้องไปโรงเรียนนะ
เฮีย
ปู่กับย่าหาโรงเรียนไว้ให้แล้วไปไหม มารับลิงน้อยนะครับนะ ก็เดี๋ยวจะพาไป บิ๊กซีนะครับแถวๆใกล้ๆบ้าน อุ๊ยอุ๊ย
มันอยู่ใกล้ๆหรอ
ใกล้ๆนะสิ
ไปกันเลย ไปกันเลย
หันหน้ามา หันหน้ามาไปกันเล
ไปกันเลย
ย
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยระวังระวังนั่งดีๆ เราจะไปกัน ไปไหนกันเนี่ยฟ้าใส
ไป บิ๊กซี
ไปซื้ออะไร
ไป ซื้อของเล่น
ของเล่นฟ้าใสมีตังค์ไหม
มี
ตังค์ที่ไหน
แค่ 15
มีกี่บาท
โอ๊ยมาดูให้ หน่อย เดี๋ยวให้
ตังปูนั่นน่ะตังปู เก็บไว้เก็บไว้ เราไม่มีตังเราจะเข้าบิ๊กซีได้ยังไง
ง่ายจัง
มีบาทเดียวนี่ อ้าย เนาะ
<laughs>
ถึงไหนละถึงไหนละ
ถึง
นั่งลงลูกนั่งลงนั่งลงนั่งลง
จ้า
คิดถึงย่าไหม
ถึง
ฮะคิดถึงย่าแอมไหม คิดถึงมากไหม
ถึงมาก
ทำไม ไม่กลับล่ะ เขาไม่มารับบอก
ป้าไม่มา ป๊าป๊าดู
บ่แม่นนั่นฟ้าใสดื้อบ่
ใช่
ดื้อไหม
ไม่ดื้อ
ไม่เชื่อสงสัยฟ้าใสดื้อเขาถึงไม่มารับ โอ้ยน่านั่งดีๆเวลานั่งรถนะนั่งดีๆ
เดี๋ยวมันจะไหลลง
แหมมันจะไหลลง จะตกประตูเข้าใจไหมอย่าไปใกล้ประตูขยับเข้ามา เดี๋ยวเราจะไปบิ๊กซีกันนะ มีเงินบาทเดียวจะไปซื้ออะไร นี่ถึงแล้วนะครับบิ๊กซีนะครับ
วิธีมากันเลย
ไปกันเลยเดี๋ยวปู่จะไป ลงไปเปิดประตูให้ไม่ต้องลงนะ แป๊บหนึ่ง เอาลงเป็นไหม เป็นไหม เอาเดิน เดินเข้าบิ๊กซีเลย เสียงอะไรนะ ไม่เอาไม่เอาตรงนี้ไม่เอา เอาเขาให้เด็กเข้าบอก ไปซื้อเลย ซื้อนมเร็ว ไปเลือกเอาเร็วเร็ว ดูขนมไปเร็ว ไปที่นู่นนู่นข้างหน้านู่น เดินไปนู่น นู่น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  ข้างหน้านู่นนู่นนู่นเดินไป มองมองนี่นี่นี่ ได้ไหม
เอา
นี่ตัวนี้ก็ อะไรเนี่ย
อะไร
เอาไหม
อีกูเดี๋ยว
เอาไหม
ตัวนี้
เอาไหม
ตัวนี้
ฮะ ยังได้ตัวนี้บ่ เอาไหม
เอา
หรือเอาตัวนี้ เอาตัวนี้เนาะ เอาจับเอาเร็ว ชุบนานมาทางนี้ มาดูขนมเอาขนมก่อนเร็ว เดินไปพุ่น รองเท้าสวยด้วย ไปดูขนมเร็วๆฟ้าใสจะเอาตัวไหน นี่ไข่ไก่ไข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 ่ ไข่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  นี่ด้วย ไหนด้วย ไปเดินไปจ่ายตังค์ มีตังค์จ่ายไหม ฟ้าใสมีตังค์บ่
มีตังค์จ่ายไหม
อะไรอีกลูกเอาอะไรอีก พอแล้วบ่ พอแล้วนมไม่เอาอีกเหรอ ไป นั่น นั่นอุ้ยเดินไป นู่นรถเราอยู่นู่นลูก เดินไปแน่นไป นี่มานั่งนี่ก็ได้ ตุ๊บเดี๋ยวปูเปิดให้ละ ขึ้นไป ขึ้นได้ไหม โอ้ยขาสั้นเนาะเตี้ยเอ้ย เตี้ยเอ้ย ขาไปเดี๋ยวปูปิดให้ขยับเข้าไป อุ้ย ขยับขาไปเดี๋ยวปู่ปิดให้เลย โอเคนะ เอาแค่นี้นะ สรุปแล้วนางก็ได้สองอย่างนะครับได้ของเล่นแล้วก็อะไรนะขนมอะไรมาดูปูดูสิ ไหนดูสิ มีอะไรอยู่ในนี่ไม่รู้เลยโอ้ย คินเดอร์มิน
จะไม่ จะมิน
เอาแค่นี้บอก
แค่นี้
กลับไปหาย่านะ โอเคนะ
โอเค
โอเคนะ
โอเคนะ
บ๊ายบายดูบ๊ายบายนู้ บ๊ายบายเร็วๆบ๊ายบาย สวัสดีจ้า ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม สวัสดีครับ ยิ้มสวยยิ้มสวยสิ หันหน้ามา ยิ้มสวยสิ เอ้ย